นี่ครับโอเมก้าจาก Final Fantasy สิบสี่ นะครับ เออ กับชุดใหม่ของเราสุดเท่ และน้องโจโกโบที่น่าจะต้องเติมซื้อมั้งหรือเขาให้ฟรีวะนี่ขอพอตรงนี้ก่อน อันแรกคือชุด อันนี้ชุดเก่านะนี่ชุดเก่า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 แสดงว่า รอบนี้คนที่ได้ของคือดาบใหญ่ โอ้โหนึกว่าให้ทุกคน ไม่เหรอ แต่ชุดเท่มากอะ่ะส่วนไอหมัดนี่คือนี่แพทไออันนี้ครับ offensive การ์ดครับโป๊เข้าไป อ่าแล้วก็อันนี้คือยิง อาจจะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในสล็อตเหมือน ไอที่ collab กับ Street Fighter ครับจำคำไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับ นะแล้วก็อันนี้โยนยิง beam ใช่ไหมจากนั้น มันมี cleave ออกมาด้วยนะเมื่อกี้ คือเนี่ยมัน มันมีความแบบ ฟันเป็นคลื่นม่วงๆออกไปดูนะเห็นปะ คือเหมือนผมไม่แน่ใจแต่อาจจะเป็นพวก additional damage หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลดูเพิ่มนะครับ อันนี้ก็ กาดได้นี่แล้วก็ ชุด น้องแมวน่าจะเป็นนั่นแหละ โจกบตัวจิ๋วส่วนอันเนี้ย ทึ่งมากตรงที่ เรากลายเป็นนักเวทได้ด้วย มอนมีการสั่นสะเทือนแล้วก็อันนี้เนี่ยเห็นปะไล่เวทอีกแบบหนึ่งปุ้งเป็นเวทลม เหมือนใน Final เลย เนี่ยยิง beam ยิง beam ก็มี damage ดู Mock of the Age เฮ้ย แสดงว่าจะ collab เหมือนไอ้นี่เลยน่ะไอ้ Street Fighter ที่เอามาใช้เป็นอาวุธได้ครับ ส่วนอันนี้ก็เนี่ยดูดิติดสถานะ ขึ้นแบบ ขึ้นเป็น Final Fantasy เลย นี่แล้วก็ cleave ม่วง ประมาณนี้ครับก็นอกจากนั้นก็ ท่า pose นะ นี่ก็ท่า pose นี่ pose ตามเจ้าต้นกระบองเพชรนะครับ ชุดนี้น่ารักมาก นี่แล้วก็เนื้อนะฮะ นี่แล้วก็ท่า pose อื่นๆแล้วก็นูด้าส้มมานะเออประมาณนี้นะครับ แล้วสุดท้ายก็คือ ก๊อกมาซีมาซีออสนะครับอืมซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะเป็น Elder Dragon ป่ะ เหมือนเอ่อ ใครวะน้องน้องน้องเต่าน้องเต่าเกาะลาวาไม่รู้นะผมเห็น แวบๆหนึ่งก่อนเข้ามาดูนะครับ ตอนนี้แหละครับโอ้โหเต็มตั้งหน้าตั้งตารอนะครับอีก น่าจะทีหนึ่งก็จบเลยวะ <laughs> รับชมไลฟ์สดก่อนใครได้ที่ Nkioo Channel